เรื่องตี้ 13 ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮัก เฮาก็จะได้เข้ามาเฮียนนำธรรมของพระเจ้านังกั๋น วันตี้จะได้มาเล่านำธรรมของพระเจ้านี้ วันนี้ก็เป๋นเรื่องของโยเซฟ อิสราเอลมีลูกจายอยู่ 12 กุน กุนนึ่งก็จื้อว่าโยเซฟ โยเซฟเกิดมาเมื่อป้ออายุหลายแล้ว ป้อนั้นได้ฮักโยเซฟหลายตี้สุด หมู่ปี้จายได้หันว่าป้อนั้นฮักโยเซฟหลายเหลือหมู่เขา ก็ได้จังน้องและอู้จ๋าบ่ดีกับน้อง เมื่อปี้จายได้เฮ็ดผิดเฮ็ดในสิ่งตี้บ่ดี โยเซฟก็เอาเรื่องตึงหมดมาเล่าหื้อป้อฟัง วันนึ่งป้อก็ได้ใจ๊โยเซฟไปต้องหมู่ปี้จายเลี้ยงสัตว์อยู่ตี้แห่งนึ่ง หมู่ปี้จายก็หันโยเซฟเดินมา เขาก็ได้ถูกบังคับและได้ขายไปหื้อหมู่ป้อก๊าในประเทศอียิปต์ และหมู่ปี้จายก็ได้เอาเสื้อผ้าของโยเซฟนั้นจุ่มเข้าไปในเลือดแกะ แล้วก็เอาไปหื้อป้อผ่อ และได้บอกป้อว่าอันนี้เป๋นเสื้อผ้าของน้อง น้องได้ถูกสัตว์ฮ้ายขบต๋ายไปแล้ว เมื่อป้อได้หันก็ได้ฮ้องไห้และก็เสียใจ๋ แต่พระเจ้านั้นได้อยู่กับโยเซฟในแผ่นดินอียิปต์นั้น เมื่อเขาอายุได้ 30 ปี๋ เขาก็ได้เป๋นเจ้าใหญ่นายหลวงดูแลครอบครองในเมืองอียิปต์อยู่ใก้กษัตริย์ฟาโรห์ และต่อมามีก๋านอดอยากข้าวป๋าอาหารเกิดขึ้นทั่วแผ่นดิน ก็มีแต่แผ่นดินอียิปต์เต้านั้นตี้มีอาหาร อิสราเอลก็ได้ส่งลูกตังหลายไปซื้อตังกิ๋นตี้อียิปต์ และโยเซฟก็ได้กึ๊ดเถิงป้อตี้อยู่แผ่นดินคานาอันนั้น เขาก็ได้บอกปี้น้องหื้อฮู้ว่าโตเขานี่เป๋นใผ เขาได้ยกโต้ษหื้อหมู่ปี้จาย และเขาก็ได้ฮับป้อ แม่ ปี้จาย และปี้น้องตังหลาย ได้เข้ามาอยู่หนังกั๋นตี้เมืองอียิปต์ มีเจื้อสายอิสราเอลจ๋ำนวน 70 กุนตี้ได้ไปอยู่ในแผ่นดินอียิปต์นั้น และพระเจ้าก็ได้ปันปอนหื้อกับกุนอิสราเอลตี้ได้อยู่ในแผ่นดินอียิปต์นั้นเพิ่มกุนขึ้น พวกเขาก็มีก๋ำลังและแผ่ขยายออกไปจ๋นเต็มเมืองนั้น ต่อมาโยเซฟและกุนรุ่นนั้นก็ได้ต๋ายไปหมด และก็ได้มีกษัตริย์องค์นึ่งขึ้นมาปกครองแผ่นดินอียิปต์ กษัตริย์องค์นี้ก็บ่ฮู้จักโยเซฟ เขาก็ได้กระวนกระวายในจิตใจ๋ และได้ประกาศกับชนชาติอียิปต์ว่า ดูเลาะ กุนอิสราเอลนั้นมีหลายเกินไป กุนนั้นก็หลายเหลือกุนอียิปต์แถม หื้อเฮานั้นกึ๊ดแผนเพื่อตี้จะปราบกุนหมู่นี้ ถ้าบ่อั้นเขาก็จะมีกุนหลายขึ้น และถ้ามีก๋านเกิดศึกขึ้น กุนตังหลายเหล่านี้ก็อาจจะไปเข้ากับข้าศึกของเฮา จะสู้ฮบกับเฮา และเฮาก็อาจจะได้ออกจากอาณาจักรอันนี้ไป ดังนั้นกุนอียิปต์จึงบังคับหื้อกุนอิสราเอลไปเป๋นขี้ข้า โดยหื้อโหน้าทาสตี้มีใจ๋โหดเหี้ยมเฮ็ดฮ้ายกับกุนอิสราเอล หื้อทำก๋านงานอย่างหนัก แต่ว่าถึงแม้จะถูกข่มเหงสันซื่อ กุนอิสราเอลก็หลายขึ้น หลายขึ้น กษัตริย์อียิปต์ก็ได้สั่งหมอเกิดลูกว่า ถ้าเจ้าได้ไปทำก๋านเกิดลูกหื้อแม่ญิงอิสราเอล ถ้าเป๋นกุนจายก็หื้อฆ่าเฮ แต่ถ้าเป๋นแม่ญิงก็หื้อไว้จีวิต แต่หมอเกิดลูกก็ได้เกรงโก๋พระเจ้า ก็บ่ได้ทำต๋ามกำสั่งของกษัตริย์ หื้อลูกจายของอิสราเอลนั้นได้รอดจากความต๋ายในเวลานั้น พี่น้องตี้ฮัก ในเรื่องนี้เฮาได้เฮียนฮู้ว่า พระเจ้านั้นฮู้กู้สิ่งกู้อย่างในอนาคตตังหน้า พระเจ้านั้นได้ฮู้จักเฮาก่อนตี้เฮาจะเกิดออกมา หื้อเฮานั้นฝากอนาคตของเฮานั้นไว้กับพระเจ้าองค์เต็งแต๊ ตี้ฮู้กู้สิ่งกู้อย่าง ในเมื่อยามเฮาเป๋นกุนนี้ เฮากู้กุนเป๋นกุนบาป เฮาจอยเหลือตั๋วเก่าบ่ได้ กุนอิสราเอลตี้เป๋นขี้ข้าฮับใจ๊อยู่ในอียิปต์ก็ได้ถูกก๋านทรมานจากเจ้าของแผ่นดิน บ่มีอิสรภาพ กุนเฮากู้กุนก็เหมือนกับกุนอิสราเอล กุนเฮากู้วันนี้ก็เป๋นขี้ข้าของความผิดความบาป เป๋นขี้ข้าของผีมารซาตาน บ่มีอิสระเสรี มีหนตางเดียวเต้าอั้น ป้อแม่ปี้น้อง ตี้เฮาจะป๊นจากก๋านเป๋นขี้ข้าของความบาปและของผีมารซาตานได้นั้นก็คือ เจื้อและวางใจ๋ในพระเจ้าเต้านั้น และเป๋นเหมือนอี้ ผีมารซาตานก็บ่ชอบเหมือนอี้ ผีมารซาตานนั้นก็มาขัดขวางแผนก๋านของพระเจ้า ก็ได้ดลใจ๋หื้อกษัตริย์องค์ใหม่ของอียิปต์ฆ่าลูกจายตี้เกิดมาของกุนอิสราเอลตึงปึก กู้วันนี้ผีมารซาตานก็ยังเฮ็ดเหมือนอั้นอยู่กู้วัน มันจะใจ๊กุนตี้มีตำแหน่งและมีอำนาจ มาขัดมาขวางบ่หื้อเฮานั้นได้เจื้อในพระเจ้า และบ่หื้อเฮานั้นไปสอนเรื่องของพระเจ้า สิ่งตังหลายเหล่านี้เป๋นก๋านงานของผีมารซาตานตึงปึก ผีซาตานนั้นมันได้จุได้หลอก หมู่ปี้จายของโยเซฟได้ขายโยเซฟไปยังแผ่นดินอียิปต์นั้น เขาก็ได้เอาเสื้อผ้าของโยเซฟไปจุ่มเลือดแกะ เพื่อจะจุและหลอกลวงป้อว่า โยเซฟนั้นได้ถูกสัตว์ฮ้ายขบต๋ายแล้ว และเฮ็ดหื้อป้อนั้นเสียอกเสียใจ๋ อันนี้แหละเป๋นแผนก๋านของผีมารซาตาน มันจะหลอก มันจะจุ และหื้อเฮาเฮ็ดในสิ่งตี้บ่ดี